สวัสดีครับ ผมจะมาสอนการ มีหลายคนนะครับที่ อะไรมีปัญหาเกี่ยวกับเข้าเกม PKArena ไม่ได้ครับ ตัวเกม PKArena Pixelmon นี่ฮะ บางคนก็ มาคลิกที่หน้าเดสก์ท็อปแบบไอคอนที่หน้าเดสก์ ท็อปเลยครับมันก็จะไม่ขึ้นอะไรฮะสำหรับคนที่เป็นอย่างนี้ ให้ท่านเข้าไปที่ โฟลเดอร์ที่ท่านลงเกมไว้จากนั้นเข้าไปที่ Run Help ก็รอมา run สักครู่ท่านตรงนี้ก็ เข้าไปใส่ username password login ตรงนี้ก็กดคลิกซ้ายตรง login รัวๆเลยสำหรับใคร ผมก็ไม่รู้นะของคนอื่นจะเป็นเหมือนผมแบบผมต้องคลิกรัวๆถึงจะ login นะ ตัวเกมก็จะหายไปครู่นึงท่านก็อย่าไป เร่งมันก็รอ ต่อไป มันก็จะขึ้นมาว้าวว้าวว้าว เข้าไปละ ต่อไป ไม่ต้องครับเรากินแล้วเข้าไปไม่ได้ อ้าวไม่อ่านว่าเยอะ ความเสีย โอเค ทำไมเป็นสีม่วง ทำไมเป็นสีม่วงวะ ช่างเถอะ ก็ เก็บได้แล้วครับ มันรู้สึกเหมือนเขาจะทำสปาใหม่เลยเนี่ย โอเค โอ้ย กินไม่ค่อยจะติดสักที อ้าว
User entered your channel.
ฮัลโหลพี่ตาพอดีช่วงนี้ว่างถ่ายคลิปการสอนการเข้าเกมPKArena
Microphone activated.
ฮัลโหล
โอ้
อ่ะ
พอดีโทษที
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ